Social Today มันก็คือต้องมีทุกวันไหม
เออนะเขาบอกว่าวันนี้เป็นเรื่องราวของ
วันนี้
ของการขายของ
เป็นอะไร
ฮะ
ยังไม่เปิดคลิปเลย
ไม่เราพี่อยากเห็นคลิปบางส่วนแล้วไง
จริงเหรอไปเห็นตอนไหน
เออนะก็เห็นแล้วไงบางส่วนตอนก่อนเข้ารายการไง
อ่ะพูดถึงการขายของ
เออนะ เป็นการขายของ
คลิปนี้เขาบอกว่าขายธรรมดาโลกไม่จำ
เออนะ
ขายอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ มันต้องต้องทำขนาดไหนถึงจะจำ งั้นเราลองไปดูกันดีกว่าว่าต้องขายยังไง
ค่ะ
God is around you. How much? Twenty baht. Okay. One piece. Orange juice, glory for you. All these orange juice, glory for you. Thank you.
เออ
God is around you.
เขาขายน้ำส้มไง
นี่เราอยู่ที่บรอดเวย์หรือเปล่า
How much?
หรือว่าเราอยู่ที่รัชดาลัยเธียเตอร์
เออ งั้นต่อไปนี้เราต้องรายงานข่าวกันแบบนี้บ้างนะ
และวันนี้
สวัสดีครับ
God is around you.
วันนี้อยู่กับผม
How much?
ทำไมไม่เขาคุยอ่ะ
Twenty baht.
อ๋อคนฟังทีแรกคนไม่เข้าใจนะว่าเขาขายอะไร
เออเขาบอกว่า orange juice
Orange juice
เออ
ค่ะ How much
Orange juice,
เออใช่
คือ
การ
glory for you.
วันนี้ห้านาทีก็ขายไม่ เสร็จหรอก
All these orange juice,
เออนะ
How much สรุปเท่าไหร่อ่ะ
ฮะ
glory for you.
ยี่สิบ
Thank you.
twenty อย่างเงี้ยหรอ หลังจากนี้ในการรายงานข่าวของ
God is around
World News ก็จะเปลี่ยนไป
เออ เราจะเปลี่ยนไปนะ เราจะมี dynamic range ของเสียงนะ
How much?
มันรายงานลำบากขนาดนั้นเลยเหรอ
เออเออใช่เนาะ
ขายธรรมดาโลกไม่จำนี่ไง
เออ เราก็ต้องอ่านข่าวธรรมดาโลกไม่จำไง
อย่างเช่นลองสิ
อย่างเช่น
ลองสิ
ปิดรายการไหม
Orange juice, glory for you. All these orange juice,
มันครบชั่วโมง
glory for you.
เกิน
God is around you.
ปิดรายการไหม
เกินเวลาแล้ว
เกินเวลา
ทีมงานยืนเนี้ย
airtime เกิน airtime แล้ว
หมดเวลาโอ้คุณผู้ชม
เออ นะร้องไห้ทำไมกัน
มันเป็นเรื่องเศร้า
ไม่จะบอกว่าอย่างนี้ เมื่อวาน เมื่อวานโดนติงมาเรื่องหัวเราะ
จริงเหรอ
เออ ใช่เขาบอกว่าหัวเราะ หัวเราะดังไป
เออแล้วคุณไปทำอะไรมาไปหัวเราะอะไร
เออ เราต้องหัวเราะแบบ อย่างนี้ป่ะ ต้องหัวเราะแบบแกล้ง
อันนี้คือหัวเราะแบบจริงใจปะ
ๆเออ จริงจัง
อันนี้คือขำสุดๆเลยใช่ไหม
เออ เนอะอ่ะ อุ๊ย
เอาพอแล้ว
เออลารายการปิดรายการครับคุณผู้ชมอ่ะ
พอแล้ว ยังไงวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะที่มารับชม WeR News ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นทุกแพลตฟอร์ม
เออ
รวมไปถึงคนไทยที่อยู่ในอ่าอยู่ในอเมริกานะคะทางแคลิฟอร์เนียด้วยที่กำลังติดตามรับชมอยู่
ครับ
ต้องบอกว่าเวลาที่เรา
อืม
on air เนี่ยตรงกับเวลาบ้านเขาคือ เจ็ดโมงเช้า
ครับ
ก็สามารถรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เฟิร์นแล้วก็พี่บอสเนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาเจอเจอกันได้
ถูกต้องครับ อ่ะ ไม่ได้แบบไม่ได้แบบโอเปร่าเหรอ
นะคะ คือยังไง
ฮะเออเออ
พี่อย่าเลยเดี๋ยวมันจะลากยาวไป
เอาเหรอโอเคโอเคเนาะ
อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวกลับมาติดตามรับชมกันได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะ เริ่มสิบ
แหมอยากร้องเพลงก็ไม่บอกพี่น้องเฟิร์นเออน้องเฟิร์นอยากร้องเพลงไง
คุณผู้ชมวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดี
WeR News ข่าวในมือคุณ